สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนนี่โอซาก้าจะพาเพื่อนๆไปตะลุยกินกันนะคะ จากที่ไหนล่ะเหรอ มี2ร้านเลยนะคะ ร้านแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเป่าปากจ้ะเพื่อนๆ อุ้ยไม่ใช่พาเข้าโรงแรมนะ พาเข้าร้านนี้ก่อนเลย มาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันเลยนะ วันนี้เราสั่งทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ขาหมู บรรยากาศในร้านก็จะมากมายขนาดโต๊ะแบบนี้แหละค่ะ นี่หน้าตาเป็ดตุ๋นโอ้โห เดี๋ยวเราจะต้องไปปรุงกันก่อนนะเพื่อนๆ ถ้าจะรุ่ยในปากเลยนะเนี่ย กระดูกเป็ด เนื้อเป็ด โอ้โห น่ากินอะไรขนาดนี้ โอ้โห เราสั่งเป็นเกาเหลาเป็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะเรามีข้าวขาหมูมาด้วย นี่ไง มาเสิร์ฟแล้วข้าวขาหมูนะจ๊ะ น่ากินซะเหลือเกิน มาชิมกันได้นะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเป่าปากจ้ะ ร้านนี้อยู่แถวทุ่งสีกันนะจ๊ะ หรือแถวดอนเมืองนั่นแหละ ใกล้ๆกับค่ายทหารเลยนะเพื่อนๆ แถวแถวสนามบินเล็กประมาณนี้แหละนะ โอ้โห นี่ อันนี้ก็มี ไส้ด้วยนะจ๊ะ ไส้เป็ดขาวนวลละมุนน่ากินเสียเหลือเกิน โอ้โห ดูสิ แม่เจ้าโว้ย ไม่กินไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไปริมรองกันก่อนเลยอะ ไส้ก่อน ไส้ก่อน น่ากิน น่ากินไหมล่ะ น่ากินจังเลย นี่ไส้ล้วนๆขาวๆจั๊วๆเลย ในครัวเขาก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เพราะว่ามีอาหารหลากหลายเมนู ก็ต้องมี ทั้งน้ำซุป ทั้งเครื่องเคียงต่างๆนะจ๊ะ หน้าร้านเขาก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ ใหญ่โตอลังการเสียเหลือเกิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเป่าปากนะจ๊ะ โอ้โห นี่สวบกระดูกเข้าไปเลย อร่อยจริงๆ เด็ดนี่รุยเลยนะ จิ้มกับน้ำจิ้ม แซ่บจริงๆ เขาบอกว่าเด็ดจริงๆ อ่ะ มาดูตอนมีน้ำซุปกันนิดนึงนะ ผักเผือกเขาก็ให้มาอย่างดูดีเดี๋ยวเหมือนกันนะ อ่ะ ชิมกันไปเลย เอาละนะ อร่อยจริงๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า ต้องมาลองนะจ๊ะ เช้าๆแห้งๆแบบเนี้ย น้ำซุปอร่อยร้อนๆ สุดยอดแล้วนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อ่ะ มาลิ้มลองไส้กันอีกรอบนึงดีกว่านะ จิ้มกับน้ำจิ้มขาหมูก็ได้ อร่อยเหมือนกัน หรือจะปรุงน้ำจิ้มเองก็ได้ อร่อยไปหมดแหละแน่นี่เอ้ย โห ดูสิ มัน อร่อยจริงๆจ้ะ เขาบอก อ่ะ ร้านที่2 ข้าวมันไก่นายลิ่มซังนะจ๊ะ โอ้โห ร้านนี้เขามี3คูหาเลยนะคะเพื่อนๆ หน้าร้านพนักงานเขาก็จะเน้นเสื้อสีแดงกันเลยจ้ะ โอ้โห มีตั้งแต่ ข้าวมันไก่ตึ้ง ข้าวมันไก่ทอดนะจ๊ะ หรือจะเป็น ไก่แบบเป็นจานเลยก็ได้ อันนี้เขาอดีตอันยาวนานเกือบ 50 ปีเลยนะคะ โห ดูสิ ในร้านเขาก็ตกแต่งรูป แนวจีนๆสวยงามเสียเหลือเกินนะจ๊ะ โอ้โห นี่ และที่สำคัญนะไฮไลท์ของเขานะ ก็คือน้ำจิ้มอลังการงานสร้างมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันนี่ วันนี้คนแน่นร้านจริงๆนะคะ มากันวันอาทิตย์นี่ไง น้ำจิ้มโอ้โหถ้วยบลักคักมาก ใหญ่จริงๆ มีทั้งขิงทั้งพริกซอย เสร็จสรรพเรียบร้อยในถ้วยเดียวเลย แต่ต้องใช้ช้อนกลางตักนะจ๊ะ ไม่ใช้ช้อนกลางโดนปรับ 200 บาท นี่น้ำซุปเข้ามาพร้อมกับกระดูกอ่อนๆเลยนะ นี่วันนี้เราสั่งเป็นจานไก่รวมมามีทั้งไส้ มีทั้งเนื้อไก่สะโพกไก่ ข้าวมันไก่นี่ก็มาแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวมันไก่นายลิ่มซังนะจ๊ะ โอ้โห นี่น้ำจิ้มเราก็ตักใส่ถ้วยน้อยๆ แล้วก็นะ ราดข้าวนิดนึง ตักไก่นิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็เตรียม เข้าปากได้เลยนะจ๊ะ ข้าวมันไก่ อร่อยจากนายลิ่มซังนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่น้ำซุปต้องตักน้ำซุปด้วยนะ จะได้คล่องคอ เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ก็ว่าอิ่มอร่อยแล้วนะ มาเจอร้านนี้โอ้โห ฟินกว่าอีก เพราะว่าได้มีข้าวมันไก่กับน้ำซุปร้อนๆ โอ้โห เนี่ย มื้อนี้นะสองร้าน กินอีกทีหนุ่น หัวค่ำกันไปเลยเพราะอิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ จานเขาให้บลักคักขนาดนี้นะ โอ้โห จานใหญ่จานโต ดูซิดูคนในร้านก็หมุนเวียนกันมาตลอดเวลาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูข้าวมันไก่เขาก็เนื้อฉ่ำๆนะ มีทั้งหนัง มีทั้งไส้ มีทั้งตับ มีทั้งไข่ โอ้โห ครบรสค่ะ หมอบอกว่าต้องมาลองนะคะ ที่นี่อยู่แถวดอนเมืองนะคะ หรือตรงแถว ทุ่งสีกันนี่เลยค่ะนะ อันนี้หน้าตาข้าวมันไก่แบบทอดรวมก็ 60 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ นี่ เราจะตักเป็นต่อนแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มเข้าปากกันไปเลยนะ ว่ามันจะอร่อยอร่อยก็ตรงน้ำจิ้มนี่แหละค่ะเพื่อนๆ จิ้มเยอะๆหมุบมับหมุบมับ โอ้ยอร่อยอะไรขนาดนั้นแนนนี่โอ้โหสุดยอดต้องมาลองจ้ะข้าวมันไก่นายลิ่มซังนะจ๊ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วสุดยอดมาสุดท้ายละกระดกยศสดกันไปเลย อ้ายร้อนอร่อยเหลือเกินละมุนละมุนนะจ๊ะน้ำซุปร้อนๆของข้าวมันไก่นะจ๊ะเพื่อนๆอ๋อซดคล่องต่อจะได้คล่องคอซดอีกซดอีกซดเข้าไปนะนี่เอ้ย เขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากค่ะต้องมาลองนะจ๊ะข้าวมันไก่นายลิ่มซัง ซดซดเข้าไป ซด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 แล้วซดอีกซดแล้วซดอีกโอ้โหอะไรจะซดถี่ขนาดนั้นล่ะแนนนี่ว้าสุดยอดจ้ะมาสุดท้ายนะจ๊ะก็ฝากอุดหนุนแว่นตาของแนนนี่โอซาก้าด้วยนะจ๊ะมี3สีสีดำสีแดงสีขาวนะจ๊ะสนใจตัวไหนก็ทักทายกันมาเลยเสื้อก็ยังมีนะคะเสื้อเชียร์ของพี่นิวธริยะโปรดมาช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะจ๊ะจะได้เป็นกำลังใจกับคนสร้างคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะจ๊ะก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนั่นแหละนะช่องแนนนี่โอซาก้าที่ YouTube ด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปติดตามกันเด้อบ๊ายบาย